ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดภูเขาทองนะคะ นางอุทัยวรรณ พุทธศิริวัฒน์ค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนะคะ นางสุชดาลิ่มสวัสดิ์นะคะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งนะคะ นายนายคำรณ ช่วยสุนส่องผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็เป็นโคชชิ่งผอ.ด้วยนะคะ แล้วก็นายธนุพันธ์ ฮีรันเรือง สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ผู้จัดทำข้อตกลงก็คือนางอุทัยวรรณ ผู้ศิริวัฒน์นะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดภูเขาทองค่ะ สถานศึกษาได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามระดับนะคะ แล้วก็เป็นผังของโรงเรียนวัดภูเขาทองนะคะ ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะ มีภาระงาน ข้อสองงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ภาระงาน มีด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ แล้วก็มีการพัฒนาหลักสูตร นะคะ มีการพัฒนากระบวนการ จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นะคะ มีการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้เพื่อยกระดับ คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลผลิตสถานศึกษามีมาตรฐานการเรียนรู้ตรงตามมาตรฐานชาติ มีการทำแผนปฏิบัติราชการ สาม ปี จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง มีรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ และแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผลผลิตสถานศึกษามีหลักสูตรฉบับปรับปรุงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษานะคะ หนึ่งจุดสาม การพัฒนาขบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลผลิตสถานศึกษามีการจัดทำแผนนิเทศภายในสถานศึกษา พร้อมทั้งมีการรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษาทุกปีการศึกษา หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ ผลผลิตสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรมต่างๆ พร้อมทั้งสนับสนุนให้จัดทำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการเรียนรู้ พร้อมทั้งผู้บริหารก็ต้อง อัปเดตตรงนี้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดห้า การนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้บริหารและฝ่ายวิชาการร่วมกันนิเทศการสอนของครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดทำคู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อรองรับการประเมินภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อการเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลผลิตนะคะ สนับสนุนให้ครูทุกคนในกลุ่มสาระ รวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาวิชาชีพครูหรือ พี แอล ซี และจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนผลลัพธ์ของผู้เรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ ข้อหนึ่ง เด็กระดับปฐมวัยมีผลการประเมินพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์ จิตใจสังคมและสติปัญญา ในระดับดีขึ้นไปสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละ สามจุดเจ็ดสาม ตาม แท่งกราฟนะคะ ข้อสองผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลประเมิน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับคุณภาพสามขึ้นไปสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละ สี่จุดสี่หก ข้อสามผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สูง ขึ้นไปสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละแปดนะคะ ข้อสี่ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์และการเขียนตามหลักสูตรแกนกลาง ระดับ ดีขึ้นไปสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละ สิบสี่จุดสองสาม นะคะ ข้อห้าผู้เรียนมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญในการเรียนรู้ตามหลักสูตร ผ่านเกณฑ์ของแต่ละสมรรถนะได้ร้อยละร้อย ค่ะ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้อ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ก็ได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย รับรางวัลกับรองผู้ว่า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ที่กรมแรงงานนะคะ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลผลิตสถานศึกษามีการจัดทำคู่มือการบริหารทั้งสี่ฝ่ายพร้อมทั้งจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ผลผลิตสถานศึกษามีการจัดทำข้อตกลงระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองของนักเรียน พร้อมทั้งมีการจัดตั้งสภานักเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและพัฒนาโรงเรียน พี่ๆมัธยมส่วนมากจะช่วยเหลือคุณครูนะคะ ตอนเช้าเป็น ดูแลจราจรหรือประกาศ ผล การดูแลความสะอาด หน้าเสาธงนะคะ เปิดโอกาสให้นักเรียนที่ด้อยโอกาสทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะคะ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะคะก็ผลผลิตสถานศึกษามีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้งห้าขั้นตอนมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับรางวัลระบบช่วยเหลือนักเรียนดีเด่นนะคะ มาแล้วนะคะ ผลลัพธ์ด้านที่สองสถานศึกษามีการจัดระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ หนึ่ง สถานศึกษามีการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นคุณธรรมมีความโปร่งใสในการทำงานตามหลักการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ อยู่ระหว่างการดำเนินงานส่วนปี หกสาม ผลออกมาเป็น เอ เอ นะคะส่วน หกสี่ ไม่มีการประเมินนะคะตอนนี้ปี หกห้า ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ ข้อสองสถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนและมีการแนะแนวที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละ สี่จุดศูนย์เจ็ด สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายการใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหาร ผลผลิตสถานศึกษามีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ สาม ปีและแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ผลสุดท้ายก็ได้รับเงินจัดสรรวงเงินเลื่อนเงินเดือนจากเขตพื้นที่การศึกษาเพิ่มมา หนึ่งพันสามสิบหก บาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องครูที่ร่วมกันทำงานนะคะด้านที่สามนะคะด้านที่สามก็มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาสถานศึกษา การปรับปรุงรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาใกล้เคียง และก็ปรับเปลี่ยนผลผลิตสถานศึกษาโดยใช้ The Golden Mouse Model ในการบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนวัดภูเขาทองนะคะก็มีใช้ The Golden Mouse Model นะคะก็มี Input ก็มีผู้บริหารมีครูแล้วก็ชุมชนนะคะขับเคลื่อนวงล้อด้วย พี ดี ซี เอ นะคะก็มี ยึดหลักคุณธรรม ในการบริหารและก็การสร้างโอกาสทางการศึกษานะคะ แล้วก็ยกระดับโรงเรียนเป็นองค์กรการเรียนรู้แล้วก็มีการครองตนครองคนแล้วก็ครองงานแล้วก็มีการสร้างระบบคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็โรงเรียนวิถีใหม่ ผลลัพธ์ที่ออกมาจากที่ได้ขับเคลื่อน โปรเซสกระบวนการแล้วนะคะโดยใช้ระบบ พี ดี ซี เอ แล้วก็ได้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ระดับตำบล แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีผลผลิตใหม่แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีเอกภาพ เป็นโรงเรียน มีเครือข่าย ความร่วมมือ นะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรมนะคะนั่นคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพและนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษาที่มีคุณภาพข้อหนึ่งสถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพ ที่เข้มแข็งนะคะ ข้อสองสถานศึกษามีนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษาสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละห้าสิบ สี่ จุดหนึ่ง นะคะด้านที่สี่นะคะ ในการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นะคะผลผลิตสถานศึกษามีการจัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมทั้งทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนชุมชนเช่นโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสถานี ตำรวจนะคะ แม่น้ำก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สี่จุดสอง การจัดระบบการ ให้บริการในสถานศึกษา สถานศึกษามีการระดมทรัพยากร การศึกษาสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาร้อยละสิบ มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษาร้อยละร้อย ร้อยละของผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไปสูงกว่าครั้งที่ผ่านมานะคะสถานศึกษาได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆและพร้อมให้การบริการด้านอาคารสถานที่ ห้องศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที กับชุมชน ด้านที่ห้า นะคะด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานที่นะคะร้อยละของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ทักษะสมรรถนะที่สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งและความต้องการ จำเป็นของสถานศึกษาร้อยละร้อย ข้อสองร้อยละของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีความสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและสารสนเทศที่เพื่อการจัดการเรียนการสอน หรือการปฏิบัติตามมาตรฐาน ตำแหน่งได้อย่างมีประสิทธิภาพร้อยละร้อย ส่วนที่สองนะคะการประเมิน การพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ นะคะ ส่วนที่สองนี้เป็นข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนครูและสถานศึกษามีสภาพปัญหาข้อสองวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลข้อสามผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียนครูและสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูเขาทองตามหลักธรรมาภิบาล ก็ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารของโรงเรียนวัดภูเขาทองนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งมีความต้องการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูเขาทองมุ่งสู่องค์กรยุคใหม่ตามหลักธรรมาภิบาลการบริหารที่ดีมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลนั้นจะขาด เสียไม่ได้คือการบริหารโดยการใช้หลักธรรมาภิบาลนะคะมาไปอบรมมาแล้วก็มาวางแผนนะคะแล้วก็ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียว ในในกลุ่มของโรงเรียนวัดภูเขาทองนะคะ วิธีการดำเนินการนะคะขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาและสภาพที่พึงประสงค์การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูเขาทองตามหลักธรรมาภิบาลขั้นตอนที่สองสร้างรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนวัดภูเขาทองตามหลักธรรมาภิบาลโดยใช้โมเดลบริหารการศึกษาโรงเรียนวัดภูเขาทองภายใต้ภายใต้ชื่อ The Golden Mouse Model นะคะ ขั้นตอนที่สามทดลองใช้รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูเขาทองตามหลักธรรมาภิบาลระยะที่หนึ่งมีการวางแผนและกำหนดปฏิทินการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดภูเขาทองระยะที่สองดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ขั้นตอนที่สี่ประเมินผลที่ได้จากการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูเขาทองตามหลักธรรมาภิบาล ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ วิธีดำเนินการศึกษาสภาพปัญหาสภาพที่พึงประสงค์นะคะขั้นตอนที่สอง สร้างรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูเขาทองตามหลักธรรมาภิบาลโดยใช้โมเดลการบริหาร ศึกษาโรงเรียนวัดภูเขาทองไปภายใต้ The Golden Mouse Model นะคะก็มี ครู นะคะแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ชุมชนเป็น Input นะคะขับเคลื่อน Process ขบวนการโดยใช้ พี ดี ซี เอ นะคะก็ โดยใช้ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนนะคะยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารการสร้างโอกาสทางการศึกษายกระดับโรงเรียนเป็นองค์กรการ เรียนรู้แล้วก็ สร้างคนสร้างตนสร้างงานนะคะครองงานนะคะแล้วก็สร้างระบบคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ N ก็คือโรงเรียนวิถีใหม่ นะคะก็ได้ผลลัพธ์นะคะจากการขับเคลื่อน process ขบวนการ พี ดี ซี เอ เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพระดับตำบล โรงเรียนผลผลิตใหม่แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีเอกภาพนะคะแล้วก็โรงเรียนเครือข่ายความร่วมมือ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือโรงเรียนแห่งนวัตกรรมนะคะอันนั้นจากการใช้โมเดลแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามทดลองใช้รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนวัดภูทองตามหลักธรรมาภิบาลระยะที่หนึ่งวางแผนกำหนดปฏิทินการบริหารการจัดการโรงเรียนวัดภูทองนะคะระยะที่สองดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ขั้นตอนที่สี่ประเมินผลนะคะ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังนะคะเชิงปริมาณผู้เรียนมีทักษะการทำงานเป็นกลุ่มและทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองร้อยละร้อย ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพึงใช้ประกอบในการปฏิบัติ งานของแต่ละบุคคลให้บรรลุ ความสำเร็จตามเป้าหมายมีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะคะร้อยละร้อยหรือดูจาก ไอ ที เอ นะคะที่ผลออกมานะคะ เชิงคุณภาพนะคะผลลัพธ์จากการพัฒนาที่คาดหวัง ผู้เรียนทุกคนมีทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม มีทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง สองจุดสอง ครูและบุคลากรในสถานศึกษามีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พึงใช้ประกอบในการปฏิบัติงานของแต่ละบุคคลให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ สองจุดสาม มีการ เข้ามามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ เพื่อยกระดับการเรียน คุณภาพการศึกษา ผลจากการเข้ามามีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล มีผลทำให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดโพธิ์ทองง่ายและมีคุณภาพดีขึ้นนะคะ โครงการที่ เน้น ในในในการขับเคลื่อนนะคะ ก็คือโครงการรองเท้าเข้าที่ พี เค ที ทำได้ แล้วก็โครงการเล่านิทานคุณธรรม แล้วก็โครงการทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ ส่วนที่สามการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาเป็นประธานสนามสอบ โอเน็ต และก็ เอ็น ที ข้อสองเป็นคณะกรรมการประเมินวยี่สิบเอ็ดนะคะข้อสามได้ศึกษาดูงานโรงเรียน รางวัลพระราชทานและนวัตกรรมการใช้ ต้านทุจริตนะคะ ก็ ในโอกาสนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณ ท่าน คณะกรรมการที่มาประเมินดิฉันเป็นอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ